ต่อหนึ่งเหมือนกันแต่ขณะที่ไทยนี่บวกอยู่หนึ่งครับก็เลยอยู่อันดับสามของตารางครับวันนี้เจอกวมทีมที่ค่อนข้างจะอ่อนครับ
ครับ
ก็ต้องยิงให้
กับการให้สัญญาลูกนี้เล่นลูกสูตรนะครับไหลขึ้นมาสุชานนท์ถึงเส้นหลังแล้วเปิดผ่านหน้าประตูมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เอาจนได้นะครับลูกนี้สวยครับ แทงลูกนี้หลุดไปแล้วครับสลันตรงกลางก็มีเพื่อนนะครับสลันยิงเองครับเป็น สองศูนย์
โอ้โหง่ายเลย
สิทธิโชครออยู่ สุชานนท์ยังไม่ให้ครับกลัวติดเอาครับไทยมาอีกลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหอำนาจนะครับห่วงเอาครับแต่ว่าไทยเล่นต่อสิทธิโชคกระชากสิทธิโชคกันหนูกระชากเข้าไปแล้วยิง
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหยิงยัดเข้าไปที่เสาแรกนะครับ สี่ศูนย์ แล้วครับทีมชาติไทย แข่งแล้วกองหน้านะครับเดี๋ยวต้องดูถ้าลงไปจะไปยืนด้านขวาเอาแล้วครับถ่ายขึ้นไป สิทธิโชคล็อกเอามีโอกาสดีดง่ายๆเลยครับห้าแล้วครับประตูที่สองของสิทธิโชคกันหนูในเกมนี้ครับอรรถวิทย์ตักลูกนี้วสินมาแล้วครับวสินได้บอล ยิงเอาเข้าไปเลยครับหกศูนย์ โอ้ไปตัดบอลได้ครั้งหนึ่งสิทธิโชคสิทธิโชค หลบไปได้แล้วดีดจิ้มลูกนี้เอาครับยิงเป็นเจ็ดแล้วครับ เจ็ดศูนย์ ครับสุชานนท์
โอ้โหเปลี่ยนกัปตันทีมนะครับราเชนโสบุญมานี่มาสวมปลอกแขนกัปตันทีม
ใช่ครับ สินวิ่งไปสะดุดกันเองแต่ว่าสิทธิโชคยังได้บอลลูกนี้ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเป็นแปดแล้วครับแฮตทริกแล้วนะครับสิทธิโชคกันหนูไม่ดีความแน่นของเขามีน้อยครับไทยตัดบอลได้กระชากโอ้ยลูกนี้
ครับ
ดักผู้ตัดสินไม่ลังเลเลยครับ ให้ใบเหลืองกับ
โอ้โห
ผู้เล่นของกวมครับหมายเลขสิบสองโอ้ย
ดูเหมือนจะเป็นเหลืองแดงด้วยนะครับ
ครับ เพราะว่าครึ่งแรกโดนใบเหลืองไปแล้วเข้ามาตรงกลางแล้วนะครับสุชานนท์แล้วไหลสิทธิโชคจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่เก้า เก้าประตูต่อศูนย์ประตูที่สี่ของสิทธิโชคกันหนูครับในเขตโทษเอาละครับหลุดไปทางด้านขวาตวัดกลับมาอีกทีนึงว่างแล้วครับจับบอลลงสุรเดชยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสิบประตูต่อศูนย์
โอ้โห ถึงจริงๆครับครั้งนี้
พักอกสิทธิโชคลูกนี้ไปเองคนเดียวไปได้อาแล้วครับสิทธิโชคเรียบร้อยครับประตูที่ห้าของเขานะครับ สถานีนะครับ นี่คือโปรแกรมในวันเสาร์
เด็กไทยนะครับยิงไปห้าประตูครับสิทธิโชคกันหนู
ครับพร้อมกับที่ออสเตรเลียเจอพม่า แล้วอินโดนีเซียนั้นน่าจะเจอกวมเขาคง